นี่ค่ะ มังคุดสดๆจากสวนเลย นี่ค่ะ ดูค่ะ เห็นไหมคะ อย่าดูมือหนูโอนะ <laughs> อย่าดูนิ้วนะ นี่ค่ะดู ดูความสดค่ะ นี่สอยสดจากต้นเลย นี่ค่ะ ดูค่ะ แกะให้ดูอย่างนี้เลย สั่งได้เลยค่ะ โอ้สอยทุกวัน สอยทุกวันค่ะ ไม่มีตรงไหนเสียเลยนะคะ นี่โอบีบแดงไปหน่อยนะคะ สดๆเลยค่ะ อยากทานแบบว่าสดๆแบบนี้นะคะ อืม นี่โอกินเอง สั่งได้เลยค่ะ